สวัสดียามมื้อเช้าจ้าพี่น้องเพื่อนๆ ทั่วทุกมุมโลกเนาะจ้ะ FC ของสาวอุบล คนเดชอุดมปลูกผักนะคะ มาพ้อกันยามมื้อเช้าอีกคือเก่าเนาะจ้ะ พาพี่น้องเขามาในสวนคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ มาเลาะเบิ่งเนาะ งามขึ้นนำเสมอเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าสิเป็นบักพริกเข้าบักพริก ก็ ติดดอกออกผล ให้เบิ่งให้แยงเนาะจ้ะเนาะให้เบิ่งให้ส้ม ผักเปจ้ะผักเปพันธุ์หน่อยพันธุ์โบราณ นี่ก็ต้นพะยุง ผักหอมใหญ่เนาะจ้ะตะกี้มีต้นเก่าเพิ่นมันเกิดเองเนาะจ้ะก็งามงามพี่น้อง ถาดอาหารหลายได้อนี่นี่ก็ อันนี้ ใบมะกรูดจ้ะกาด้วยเมล็ดเนาะ เพาะด้วยเมล็ดเนาะ ผักอันนี้ก็งามงามผักแว่นแก้วจ้ะพี่น้อง กินกับลาบกับป่นเนาะจ้ะ นี่ก็บักพริกเฮา ติดดอกออกผลแล้วเนาะจ้ะ ส่งเป็นตะดกอยู่เนาะพี่น้อง ช่อดอกช่อหน่วยเพิ่น มาตั้งพี่กับมะเขือเทศเฮาเนาะ สุกละ นี่จ้ะ เริ่มสุกแล้ว พอได้กินได้อยากอยู่เนาะจ้ะเนาะเบิ่ง ดงผักอีเลิศเฮาเนาะจ้ะ กล้วยกกม่วง เครือยะนางเฮาเนาะจ้ะนะ ตะไคร้ ผักแป้นเฮาก็งามงามเนาะพี่น้องเนาะ โอ้มันมีดอกอยู่ตัว นี่ดอกขึ้นจ้ะ ดอกขึ้นช่ายนั่นดอกผักตองโอเนาะจ้ะเนาะ เป็นดอกแล้วสิลองเก็บพันธุ์เอาเองมึงเนาะพี่น้อง นี่ก็มีดอกจ้ะดอกหอม ดอกหอมของเฮาเนาะจ้ะเนาะ เฮา ได้เครือยะนางมาใหม่อีกเครือหนึ่งเนาะจ้ะในเงาหนึ่งเนาะ เอาเลย นี่ ขยายขึ้นมาเนาะจ้ะเพิ่นก็ แตกกิ่งขึ้นมาเองเนาะจ้ะยะนางเนาะก็เลยเฮ็ดข้างให้บ่ทันสมบูรณ์ปานใดเนาะจ้ะพี่น้อง ข้างหนึ่งเนาะจ้ะ นี่ก็ข้างหนึ่ง ขึ้นในตอใหม่เนาะ อยู่ในตอใหม่ <coughs> นี่ก็ตะไคร้ของเฮา เบิ่งสวนเบิ่งหมากหุ่งเนาะจ้ะ หมากหุ่งเฮาก็ดกดกจ้ะ พันธุ์ฮอลแลนด์เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ ผักติ้วเฮาเนาะจ้ะ เบิ่งผักติ้ว ผักป่าตามฤดูกาลเนาะจ้ะเนาะ ช่วงนี้ก็สิมีผักหวาน ผักหวานป่ากับผักติ้วป่า ผักแต้ว ผักติ้วเนาะจ้ะ คนไทยเพิ่นเอิ้นผักแต้วเนาะ บ้านนาเอิ้นผักติ้ว ดอกมันก็สิซุปแซ่บเนาะจ้ะ ยอดก็ซุปแซ่บแล้วจ้ะ ต้มน้ำเปรี้ยวเพิ่นออกเนาะ พี่น้อง ต้มน้ำเปรี้ยวๆ ออก อันนี้เฮาก็ป่นใส่ปลาทู ใส่ในงา ใส่เม็ดงานำ มันก็สิหวาน มันก็สิมันเนาะจ้ะ ปรุงรสนัวคือซุปหน่อไม้เฮานี่ล่ะจ้ะ คือซุปหน่อไม้ คือซุปบักเขือเฮานี่ล่ะเนาะพี่น้อง ยอดเต็มเลยจ้ะพี่น้อง เป็นผักป่าไม้ป่าจ้ะ แต่เอามาปลูกอยู่บ้านเนาะจ้ะเนาะ เพื่อความสะดวกสบายเนาะจ้ะ เวลาเฮาเฮ็ดกับข้าว เฮาสิได้เก็บใส่แกง แกงเห็ด ใส่แกงปลา เมนูอาหารต่างๆ เมนูต้ม เมนูแกงต่างๆ เนาะจ้ะเนาะ เฮาก็สิได้ทันใจ เพราะว่าออกรสเพิ่นบ่ส้มแฮงเนาะจ้ะ เพิ่นส้มพอดี เปรี้ยวพอดีเนาะจ้ะ เลยมาถ่ายให้พี่น้องเฮาเบิ่งเนาะ สำหรับผู้ที่อยู่ไกลป่าเนาะจ้ะเนาะ บ่มีป่า เฮาก็เอามาปลูกไว้นำบ้านนำเฮือนเฮาได้เด้อจ้ะ บ่งำดอกจ้ะ เพราะว่าเฮาตัดกิ่งเพิ่นเอาเนาะจ้ะ นี่สาวอุบลก็ตัดกิ่งเพิ่น ใส่มีดอีโต้เฮานี่ละฟันฟันเนาะจ้ะนี่ งามๆ ผู้ใดบ่มีใส่เห็ดเฟือง แกงเห็ดเฟืองกะ แกงป่าจั่งซี้กะ มาเก็บได้เด้อจ้ะเด้อ บ่แพงดอกจ้ะ บ่หวงเนาะจ้ะเนาะ ปีนี้เพิ่นบ่ทันมีดอกเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าปลูกบ่ทันได้โดนปานใดเนาะจ้ะเนาะ 2-3 ปีเนาะ ประมาณ 4-5 ปี นี่จะลักษณะลำต้นเพิ่นเนาะจ้ะนี่ เพิ่นสิแตกกิ่งกันสาขาออกเนาะจ้ะเนาะ ในลำต้นเพิ่นเลยเด้อจ้ะเด้อ เก็บง่ายจ้ะ แตกอยู่ตั้งแต่ในดินเพิ่นขึ้นมาเนาะจ้ะ ได้หลายอยู่จ้ะนี่ แกงได้หลายหม้ออยู่จ้ะนี่ ตัด ถ้าเราบ่ตัดมันจะสูง จะกินยากเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวในอนาคตเราก็สิมีดอกติ้ว ยอดติ้วกินแบบสะดวกสบายเนาะจ้ะ บ่ต้องไปเข้าป่า ซุมื้อนี้ง่าย เห็ดก็เก็บอยู่นำเฮือนนำซานก็ได้เนาะจ้ะ นำเลาะ เอาไม้เฮา เพราะว่าเฮามีเชื้อเนาะจ้ะ วิวัฒนาการของมนุษย์เนาะ นี่จ้ะ ก็มาลงให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ผักติ้วอยู่ข้างบ้านเนาะจ้ะ นี่ก็บ้านเฮาเนาะ เฮาก็ปลูกได้ บ่ว่าสิเป็นเตยหอม เฮาบ่มีที่ปลูก ที่มันเป็นหินจ้ะนี่ เวลาปลูกกินปลูกหญ้าก็ใส่แต่ต้น ใส่แต่กระถางเนาะ เฮ็ดกระถางใส่เนาะจ้ะพี่น้อง พุ้นจ้ะ นี่จ้ะ มาทางนี้ก็สิเป็นหอม หอมในล้อรถเนาะจ้ะเนาะ ผักสลัดในล้อรถ นี่เขาก็ใส่ เฮ็ดใส่ถุงไว้เนาะ ซ้ำพริก นี่จ้ะ ดอกสลัด ดอกผักสลัด นี่จ้ะ สีม่วง สีเขียว มีทุกสีจ้ะ มาทางนี้ก็สิเป็นพริกเนาะจ้ะ เฮ็ดพริกใส่ถุงดำไว้เนาะจ้ะ ไว้ในฮ่มบักฮุ่งเนาะจ้ะ เกลือ มันก็มีเนาะจ้ะ ปลูกในฮ่มลำไรเนาะ นี่จ้ะ ยอดพริกของเฮาเป็นตาสะออนเนาะจ้ะพี่น้อง เฮาก็เฮ็ดไว้เรื่อยๆเนาะจ้ะ หอมเฮาก็ปลูกไว้เรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ มาทางนี้ก็ผักเกิดแล้วเนาะจ้ะนี่ นี่ซองเพิ่นเนาะจ้ะพี่น้อง นี่สั่งมาหลายซองอยู่ แต่หว่านกินเทื่อละซองเนาะจ้ะ เกิดแล้วเนาะจ้ะ จักสิทนแดดได้หรือบ่เนาะจ้ะ นี่กวางตุ้งฮ่องเต้เนาะจ้ะ บักฮุ่งเฮาเนาะจ้ะ อันนี้ต้นเก่าเพิ่นฟันตอนถิ่มเนาะจ้ะ ฟันถิ่มก็แตกมาได้สองง่าเพิ่นเนาะจ้ะพี่น้อง ในฮ่มไม้ก็ ในฮ่มบักฮุ่งก็เฮามีบักพริกเนาะจ้ะ ทางพี้เพิ่นก็เป็นหน่วยแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ดอกเพิ่นเนาะจ้ะ พริกขี้หนูสวนเนาะจ้ะ ดกอยู่จ้ะ อันนี้พริกขาวชีพัทลุงเนาะ พันธุ์นี่แหละ พันธุ์แต่ดั้งเดิม พ่อแม่เพิ่นพาปลูกอยู่นำโพนนำผาตะกี้ กำลังมาพ้อ ตะกี้มันสูญพันธุ์ละบ้านเฮา สั่งมาในเพจเพิ่นเนาะจ้ะ นี่จ้ะ นี่ต้นหนึ่งก็บ่ทันเป็นเนาะจ้ะ ใบหนาเฮาก็เด็ดใบมันออกเนาะ จ้ะ จ้ะ บรรยากาศในสวนของเฮาเนาะจ้ะ บักหุ่งก็ต้นสูงแฮง ปลูกเป็นปีจั่งค่อยเป็นหน่วย บักหุ่งพันธุ์ฮอลแลนด์เนาะจ้ะ ดินมันเป็นขี้หินเนาะจ้ะพี่น้อง เนาะจ้ะ บักพริก มื้อนี้เฮาก็สิลาพี่น้องไปในต้นบักพริกต้นนี้เนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณพี่น้องทุกคนเด้อจ้ะที่เข้ามารับชมให้กำลังใจสาวอุบลคนเดชอุดมปลูกผัก แล้วก็อย่าลืมติดตามเพจสาวอุบลคนเดชอุดมคือกันเด้อจ้ะ เพจเฟซบุ๊กนะคะ แล้วก็ช่องหลักของเฮาช่องใหญ่ก็คือสายสุนีแชนแนลนะคะ อัปเดตข่าวทุกวันนะจ๊ะเด้อ นี่จ้ะ พริกขี้หนูสวนเนาะนี่เนาะ ดอกหลายแฮง ดอกดก เป็นตาหน่ายเนาะจ้ะ มันพริกปลอดสารเนาะจ้ะนี่ ว่าสิไปก็ยังห่วงนำ อันพริกต้นดกนำมาอวดพี่น้องเนาะจ้ะ ขอพระเยซูคริสต์ทรงอวยพรนะคะ สวัสดีค่ะ พ้อกันใหม่คลิปต่อไปเนาะจ้ะเนาะ